สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม พศ 2559 นะคะ วันนี้คุณแหม่มจะเล่นเพลง Count Your Blessing นะคะ Count Your Blessing มาดูซิว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างเนี่ย ผมจะลองให้ฟังก่อนนะ นับพระพร Count Your Blessings แม้นความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นแก่ท่านเมื่อใด มีภาระหนักมากท่านคิดว่าแบกไม่ไหว หันมานับพระพรย้อนดูนับทีละอัน แปลกแต่จริงและแน่แล้วพระเจ้าทรงโปรดช่วยท่าน นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน แม้นบุคคลทั้งปวงมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่พระเจ้าสัญญาให้พรจนนับไม่ไหว รับพระพรซึ่งทรัพย์สินเงินทองซื้อไม่ได้ แล้วพระเจ้าประทานบำเหน็จจนเหลือบรรยาย นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรพระซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน เวลาท่านต่อสู้จะเป็นการเล็กหรือใหญ่ อย่าละอาอ่อนใจพระผู้เป็นเจ้าอยู่ไกล จงนับดูพระพรพระทูตสวรรค์ป้องกัน ช่วยปลอบโยนดวงจิตท่านจนตลอดสิ้นกาล นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน When up or lie below you are tempted, When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will supply you what the Lord had done. Count your blessing, name them one by one. Count your blessing, see what God. Count your blessing, see what God had done. ไม่เข้า Count your blessing, see what God has done. Count your blessing, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the day go by. Count your blessing, name them one by one. Count your blessing, see what God had done. Better. Count your blessing, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. So amidst the conflicts, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings and will attend. Heal and comfort give you to your journey end. Count your blessing, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessing, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. ลองฟังเสียงไวโอลินดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฝึกไปวันละเล็กวันละน้อย เดี๋ยวก็เก่งเนาะ ก็ นับพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ ประทานชีวิตให้กับคุณแหม่มนะเพื่อนๆ ตอนที่อยู่กรุงเทพน่ะมีคุณแหม่มเดินข้ามไม่ได้เดินข้ามสะพานลอยประมาณ 2-3 ทุ่มหรือเปล่าไม่รู้แถวแถวหน้ารามนะ ที่ขายเสื้อชุดกีฬาอย่างเงี้ยนะตึกนั้นแหละคุณแหม่มข้าม มาจากอีกฝั่งสถานีตำรวจน่ะ ฝั่งรามคำแหงจะมาที่ชุดกีฬาอย่างเงี้ยนะที่ตึกนั่นน่ะ คุณแหม่มไม่ได้ข้ามสะพานลอยวิ่งข้ามมาเลยมันไม่มีรถนะคุณแหม่มมันไม่มีรถคุณแหม่มก็ข้ามมาแต่ปรากฏว่าพอมาถึงกลางถนนนะรถมอเตอร์ไซค์มันก็ร้องด่าให้น่ะนะอยากตายหรือไงเขาก็พูดอย่างนี้นะ โอ้มาได้ยังไงเราไม่เห็นเลยเพราะว่า รถไม่มีไฟ เขาก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ว่ารถไม่ชนอะมอไซค์อะขับมาอย่างเร็วเลย ก็พระเจ้าก็ปกป้องทุกอย่างเลยนะในช่วงที่ คุณแหม่มอยู่กรุงเทพนะอันตรายมากๆเลยรถเยอะ ก็มีเหมือนกันช่วงที่ไปเรียน ไปเรียนอะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ก็ไปเมืองไทยนั่นแหละ รถเมล์น่ะนะ เขาจอดเรายังไม่ลงเลยนะ เขาก็ไปแล้วอ่ะคุณแหม่มน่ะหัวทิ่มเลยนะมันรองเท้าที่คุณแหม่มใช้น่ะมันเป็นรองเท้าของสกอร์ใช่ไหมรองเท้าที่แพงๆแล้วก็ทนมากเลยนะ มันก็กวาด รองเท้าก็กวาดแบบว่ากวาดพื้นถนนมาเลยนะ ถ้ารองเท้าไม่ยึดไว้น่ะ ก็คงจะล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุถ้าใส่รองเท้าแบบว่าไม่ใช่รองเท้ารัดส้นที่แน่นน่ะนะถ้าใส่รองเท้าแตะอะไรเงี้ยก็จะเกิดอุบัติเหตุ ก็หลายอย่างอยู่